สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ สิบเก้า มีนาคมนะฮะเอ่อนี่อยู่ที่นัดตะเพิ่มอีกแล้วนะฮะวันนี้วันพุธนะฮะนัดเขาเปิดนะฮะก็แม่มาซื้อเอ่อวัตถุดิบอะไรทั้งหลายกูก็ตามมาด้วยเพราะว่าที่นี่มันมีของแดกเยอะนะฮะซื้อเรียบร้อยนะฮะได้มาแล้วนะฮะไก่ย่างร้านที่กูซื้อเมื่อเมื่อครั้งก่อนซูชิร้านร้านที่กูเดินผ่านแล้วกูไม่ได้ไม่ได้ซื้อกูเลยลอง แล้วก็ขนมจีบนะฮะแค่นี้กูคงอิ่มแล้วละมั้งไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> เออนี่แม่เขายังซื้ออะไรกันอยู่อ่ะนี่กูก็ เดินลงมาถ่ายตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเดินพูดถ่ายในเอ่อตลาดนัดเดี๋ยวเขามองกูแปลกๆนะฮะจริงๆคนถ้าเกิดมีใครนั่งรออยู่รถคงมองกูแปลกๆแหละแต่แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหาไปแดกอะไรกันแล้วเพราะว่ากูหิวนะฮะ แม่งเนี่ยกูเดินผ่านแม่งในเนี้ยแม่งดูแม่งกูเดินกูเดินไปทั่วแล้วแม่งมีอาหารเกือบทุกอย่างให้กูเลือกเลยนะ <laughs> เยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกทีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกูจำเอาไว้ดีกว่าว่าอะไรอยู่ตรงไหนมั่งแบบเหมือนเขียนแผนที่เอาไว้เลยนะฮะว่าคราวหน้ากูจะได้ลองอย่างอื่นนะครับเพราะว่ากูเห็นร้านข้าวโคปิในนี้ด้วยเดี๋ยวคราวหน้าลองข้าวโคปิดีกว่านะฮะ <laughs> กูไปเห็นกูไปเห็นตอนหลังไงไม่งั้นกูซื้อข้าวโคปิไปแล้วกูอยากแดกมาตั้งหลายวันแล้วแถวแถวบ้านแม่งซื้อไม่มีขายแก๊ปก็สั่งไม่ได้มาละ Yes yes wow กินหมดแล้วฮะที่ซื้อมากูกินไปหมดแล้วนะฮะก็อิ่มเลยนะฮะ <laughs> น่าจะซื้อซื้อไปเยอะไปหน่อยเฮียแต่ว่าก็แดกหมดแล้วเออนั่นแหละก็กินไปแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องห่วงจะหิวอีกนะฮะแล้วก็นิ้วก็จะนอนแล้วนะฮะง่วงมากเลยนะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเพราะว่านอกจากไปนัดแต่เพิ่มวันนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็ทำงานปกติ ก็แค่นี้แหละถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ